สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูเอลินจะมาทำข้าวต้มนะคะหนูเอลินช่วยคุณพ่อตำหอมกระเทียมนะครับตำกระเทียมนะคะ ใช่ เดี๋ยวพ่อจะ ซอย ต้นหอมกับ หอมป้อมนะคะนึกไม่ออกว่ามันไทยมันพูดว่าอะไร อ่ะหนูหนูตำกระเทียมให้พ่อละเอียดละเอียดนะคะโขลกกระเทียมให้พ่อละเอียดละเอียดนะครับ อ่ะตามโชว์หน่อยสิตามโชว์เพื่อนๆอีกหน่อยสิ ระวัง สากมันจะหล่นใส่เท้าลูกด้วยนะครับ เก่งจังเลยยิ้มหน่อยยิ้มโชว์เพื่อนๆหน่อยฮียิ้มทางนี้สิกล้องอยู่ตรงนี้ค่ะลูกอ่าละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะซอยหอมตะกี้เราล้างไว้แล้วนะคะทุกคน เราก็จะซอยหอมแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะเพราะว่าหนูเอลีน่ะชอบทานแบบผักอยู่ หอมเราก็ซื้อมา มัดน่าจะห้าบาทเองนะต้นหอมหอมป้อมไม่ใช่หอมนะต้นหอมหอมป้อม
มาทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็พ่อทำกับข้าวให้ลูกกับคุณแม่ไงคะวันนี้เราจะทำข้าวต้มกันนะครับ เอาชิ้นใหญ่ๆเล็กๆก็ได้อ่าแค่นี้ก็ได้แล้วนะเพื่อนๆแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็มีหมูจากโลตัส โลตัสบ้านเรานะครับหมูบดสิบเจ็ด สิบเจ็ดบาท นี่รอคุณแม่หุงข้าวอยู่ อ่ะลูกตำเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหม อ่า หนูตำเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปเราก็จะเอาออกมาเดี๋ยวกระจับแน่นๆนะให้มันหลุดนะคือพ่อใส่รากผักชีเข้าไปในนี้ด้วยเนี่ย พ่อใส่รากผักชีเข้าไปใน กระเทียมด้วยในกระเทียมดาบตำด้วย อึ๊บอ่าขอสากหน่อยค่ะมันจะมีติดตรงนี้หน่อยนะลูกแล้วก็ออกให้หมดเลยนะเสียดายมัน อ๋อมันจะติดตรงนี้แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะนี่ โอเคอันนี้อันนี้หนูทำได้ไหม
ได้
อ่าช่วยพ่อหน่อยขอ ขอให้พ่อหน่อย คำเมืองว่าขอนะ คำไทยว่าขูดนะ ใช่ไหมใช่ไหมคะ
หนูได้แล้ว
เก๋ตรงให้ตัวเองยังเก่ง แล้วก็ล้างเลยพ่อจะเอาอันนี้วางตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพ่อเอาโคกไปล้างก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะไปเอาข้าวนะคะทุกคน คุณแม่ทำ คุณแม่หุงข้าวให้เราแล้วใช่ไหมครับ
ดีเจ้า
อ่าดีเจ้า ห้องครัวเรามันจะยาวหน่อยนะที่หุงข้าวที่หนึ่งแล้วก็เตรียมอาหารที่หนึ่งนะครับ ดูสิ ว้าว
เหม็นด้วย
โถ หอมหอมหอม ไม่ใช่เหม็นหอมด้วยเดี๋ยวเราจะตักข้าวใส่กะละมังเราไปนะคะ
เบะปะปะ
เอาเยอะไหมลูก
ปะปะปะ
อ่าหนึ่งทัพพี อันนี้หนึ่งทัพพี คุณแม่หนูชอบดูละครแบบตบตีกันนะเราแบบไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่เนาะ สองแต่คุณแม่ชอบชอบ
หอมไหม
ไอ้ตบตีเนี่ย สามพอแล้วมั้งสามปากทีแล้วมั้ง สามทัพพีก็ได้แล้วเนาะ พ่อก็ไม่ได้กินด้วยนะเพราะว่ามันเป็นหมู ตอนนี้เครื่องปรุงเราก็พร้อมแล้วนะเรามีข้าวมีหมูมีกระเทียมมีรากผักชีแล้วก็มีต้นหอมหอมป้อมนะคะส่วนเครื่องปรุงอื่นก็มี ซอสนิดหน่อยน้ำปลาเกลือใช่ไหม แล้วก็อาจจะใส่ซอสหอยนางรมไปสักนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้วนะครับ หนูลินอยู่ไหน เร็วๆสิใส่รองเท้านานจังอ่ะ อ่าพร้อมแล้วนะคะทุกคนเตาที่เราใช้เนี่ยเราใช้เตาแบบเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ นะครับ มันไม่มีควันอ่าเช็ดก่อนเช็ดก่อน เอาความแรงสักพันแปดร้อยวัตต์ก็พอนะครับ นะครับ ตะกี้เราเพิ่งล้างมันนะรอให้มันแห้งก่อนเช็ดเช็ดช่วยมันหน่อย เดี๋ยวน้ำมันมันจะแตก แล้วก็กระทะเนาะ กระทะเราเป็นกระทะหินอ่อนนะหินขัดนะ แม่จอยซื้อที่ไหนมาก็ไม่รู้ อ่าน่าจะร้อนแล้วนะดูสิ โอเคอุณหภูมิอุ่นๆน่าจะสักแปดสิบแล้วนะครับอ่าใส่น้ำมันนิดหน่อย
ให้หันบามา
น้ำมันนี่เป็นน้ำมันเก่าทอด
เอาให้หันบาไหม
ไอ้ใบกะเพราเมื่อวาน
เอาให้หันบาไหมพ่อ
ทำกับข้าวก่อน
เอาให้หันบา
เดี๋ยว ให้ทำกับข้าวก่อนนะให้อาหารเดี๋ยวค่อยทำเนี่ยมาดูพ่อทำกับข้าวนี่สิทำให้หนูกับคุณแม่เราทำข้าวต้มนะใครบอกว่าข้าวต้มทำในกระทะมดพี่มดพี่มดจะตาย
เอาลูกหม้อ
อ่าได้ได้ได้ ใครมาบอกว่าพี่ไอพี่พี่ใครบอกว่าข้าวต้มทำในกระทะไม่ได้นะมันต้องทำในหม้อใช่ไหมเดี๋ยวเราทำในกระทะให้ดูนะครับ มันจะเหมือนข้าวต้มหรือเปล่าลองดูนะครับ เริ่มต้นก็เอากระเทียมไปเจียวก่อนนะ อืม เสียงเพราะจังเลย เอากระเทียมเจียวให้มันหอมๆหน่อยนะครับ หอมหรือยังหอมหรือยัง หอมยังลูก โอ้ ก็เริ่มหอมแล้วนะครับ ระวังมันจะไหม้ กระทะนี่มันร้อนเร็วมากเลยนะ อ่า หอมไหมยังลูก ลดลดไฟหน่อยเพราะกระเทียมเนี่ยมันจะไหม้เร็วหน่อยครับ อ่าเหลืองแล้วนะ เหลืองแล้วก็เอาพี่หมูสับใส่เข้าไป เอาพี่หมูสับใส่เข้าไป ไฟเราจะมืดๆหน่อยนะครับ ผัดให้มันสุกพอสุก ถ้าสุกมากมันก็จะแข็ง ผัดให้มันพอสุกนะครับหมูที่เป็นก้อนเนี่ยพอโดนความร้อนเสร็จแต่มันก็จะแบบคลายตัวเองนะ อืมกระเทียมกับหมูผสมกันเริ่มหอมแล้วลูก มาดูพ่อสิพ่อสอนหนูทำข้าวผัดเนี่ยไอ้ข้าวผัดว่ะ ข้าวต้มเนี่ย ผัดให้มันหอมๆหน่อย ถ้ามันมีกลิ่นหอมมันก็จะกินอร่อยขึ้นนะลูก ข้าวต้มของเราจะเป็นข้าวต้มที่เอามาผัดก่อนนะครับเพื่อให้มันกลิ่นหอม เพราะกลิ่นเนี่ยช่วยทำให้เราอ่ะเจริญอาหาร อ่าพอสุกแล้วลูกเนี่ยควันขึ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปเอาไฟมาเพิ่มอีกเอาไฟมาเติม คือไฟมันไม่ค่อยพอนะแสงไฟอ่ะพ่อเอาไฟมาเติมละ น่าจะชัดขึ้นแล้วนะ โอ้น่ากินแล้วลูกต่อไปเราก็เอาข้าวที่เรา หุงไว้เนี่ยมาใส่ แล้วก็ผัด ผัดให้ข้าวหอมนะหมูหอมข้าวหอมคือการทำกับข้าวนะลูกมันต้องมีลำดับนะครับมันจะใส่ข้าวก่อนก็ไม่ได้นะ เราต้องใส่กระเทียมหมู แล้วก็ข้าวถ้าเราผิดลำดับเนี่ยมันจะไม่อร่อยเลยถ้ามันจะไม่เป็นข้าวเลย เมื่อก่อนพ่อเคยเถียงเขาไงเขาพ่อก็เลยสลับลำดับใส่มันใช้ไม่ได้ลูก การทำอาหารนี่มันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะเขาแบบ คิดค้นสูตรอาหารมาได้แต่ละสูตรเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับลูก เอาอะไรผสมอะไรถึงอร่อยไม่ใช่ผสมกันไปเรื่อยมันจะอร่อยนะ นี่ผัดข้าวให้มันหอมก่อน หอมไหมยังนะ หอมไหมยังนะ หอมแล้วยังนะอ่าระหว่างนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงไปก่อนนะคะ โอ้ลืมแกะซอสหอยนางรม ข้าวจะไหม้แต่เราก็เอาไฟอ่อนสุดแล้วนะครับ เราไฟอ่อนสุด โอ้ยหอมว่ะคุณแม่บอกว่าหอมจังเลยว่ะเอาลูกมันจะ พามาไปเอาอะไรมาน่ะ เวลินช่วยพ่อด้วย
อุ้ยไปแปรงฟันไหม
เวลินทำอาหารกับพ่ออยู่
เก่งจัง
แล้วก็ใส่ฮอตซอสหอยนางรมนิดหน่อยนะ คือไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน อยากใส่ไปหน่อยเถอะ อ่าใส่ซอสนิดๆหน่อย น้ำปลาเนี่ยต้องใส่นะเพราะมันจะช่วยทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากเลย แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะถ้าเราห่วงตับไตของเรานะครับ เนี่ยตะกี้คุณแม่จอยบอกว่าหอมจังเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆจะไม่ได้กลิ่นความหอมนะ แต่เรามีสักขีพยานหนึ่งคนละ ไอเดนอยู่ไหนลูก ไม่ออกไปข้างนอกนะลูก คุณแม่อยู่ไหน มาอยู่กับพ่อนี่เร็ว อ่าเราจะใส่ต้นหอมพวกเนี้ย ภายหลังก็ได้หรือก่อนก็ได้นะแต่ผมคิดว่าเอ๊ะวันนี้เราเอาใส่ก่อนดีกว่า นะหนูเนาะ นี่ใกล้เสร็จแล้วลูก คุณเพื่อนๆบอกว่ามันจะเป็นข้าวต้มได้ยังไงมันน่าจะเป็นข้าวผัดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะทำให้เพื่อนๆดูนะว่ามันเป็นข้าวต้มได้อยู่เนาะ ให้มันไม่ไหม้หน่อยก็ดีนะครับ มันไม่ไหม้หน่อยมันก็จะ หอม แต่นี่เรากำลังเตรียมน้ำอยู่ด้านหลังกล้องนะครับ น้ำเราก็ใส่ให้ท่วมท่วมข้าวเลยมันก็จะพอดีเลยนะแต่ถ้าเราทิ้งไว้มันก็จะอืดเวลาเรากินเราก็จะเพิ่มน้ำ ต่อไปก็ได้ น่าจะใช้ได้แล้วนะเพิ่มความร้อนก่อน ผัดให้มันหอมๆหน่อย เหมือนกับ ผัดซีอิ๊วอ่ะเขาก็จะเอาเส้นมาผัดก่อนเพื่อให้มันหอมจะไม่ผัดก็ได้แต่มันจะไม่หอม เนี่ยหอมมากเลยครับ ยังอยากกินเลยแต่เรากินไม่ได้เพราะมันเป็นหมู มันเป็นเนื้อสัตว์เราไม่กินเนื้อสัตว์เนื้อว่ะ อุ้ย ก็ให้มันท่วมๆนะครับถ้ามันเยอะเกินแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวให้มันแบบน้ำมันระเหยไปมันก็จะเข้มข้นขึ้น แต่กินน้ำเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวสักพักนะข้าวมันก็จะอืดอืดมันก็จะแบบเข้มข้นเลยเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูสักพักนะครับ นี่หน้าตามันเป็นข้าวต้มบ้างหรือยังเพื่อนๆ บอกเพื่อนๆสิลูก หนูลิน ล้างมือเสร็จแล้วนะเตรียมพร้อมจะกินข้าวเหรอครับ
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> เด็กจะมาสมาธิสั้นนะคะจะชอบไปเล่นนั่นเล่นนี่ตลอดเวลาเลย เนี่ยมันก็เป็นข้าวต้มแล้วนะเพื่อนๆ ก็ ต้มมันอีกสักพักหนึ่งให้ข้าวมันอ่ะมันอ่ะ มันอิ่มตัวมันจะแบบบานๆออกมามันจะแบบกินอร่อยมากเลย ข้าวมันจะไม่แข็ง ถ้าทำแบบนี้ข้าวมันจะไม่แข็ง ข้าวต้มบางทีเขาเอาน้ำซุปผสมกับข้าวให้เรากินนะข้าวมันจะแข็งอยู่เลยเขาจะเอาข้าวสวยเนี่ยผสมกับน้ำซุปแล้วก็คนๆๆให้เรากินเนี่ย แต่อันเนี้ยมันอร่อยมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับ เราชิมน้ำได้อยู่นะ รสชาติกลางๆนะครับถ้าเกิดอยากให้อร่อยก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยใส่ พริกไทยนิดหน่อยแต่เนี้ยให้เด็กกินก็อาจจะไม่ต้องใส่เดี๋ยวคุณแม่เขาเอาไปปรุงเองนะครับ แล้วก็ปิดแก๊ส โอเค เมนูข้าวต้มของหนูเอลินกับคุณแม่จอยอ่ะสวัสดีเพื่อนๆให้พ่อหน่อย เดี๋ยวคราวหน้าหนูทำกับข้าวอะไรอีกหนูจะทำให้ถ่ายเพื่อนๆดูอีกนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆพูดพูดด้วยสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็
ค่ะ